การตีโต้ลูกนะครับ เป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ซึ่งเน้นความสามารถในการควบคุมทิศทาง และความสม่ำเสมอในการตีโต้กลับคู่ต่อสู้ เพื่อให้ลูกข้ามตาข่ายและตกลงบนโต๊ะของอีกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง วัตถุประสงค์ในการทดสอบนะครับ เพื่อวัดความสม่ำเสมอและการเปลี่ยนการตีโต้ระหว่างหน้ามือและหลังมือ ส่วนวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ จะมีโต๊ะเทเบิลเทนนิส 1 ตัว ไม้เทเบิลเทนนิส 1 อัน ลูกเทเบิลเทนนิส 1 ลูก ผู้ร่วมทดสอบนะครับ หรือก็คือคู่โต้ 1 คน และนาฬิกาจับเวลาครับ ขั้นตอนในการทดสอบนะครับ 1. ผู้ทดสอบและคู่โต้ยืนประจำที่ 2. เริ่มต้นด้วยการตีลูกแบบง่ายๆ 3. ให้ผู้ทดสอบพยายามตีโต้สลับการตีหน้ามือและหลังมือ ในขณะที่คู่โต้พยายามตีโต้กลับไปยังจุดเดิม 4. จับเวลา 1 นาที 5. ผู้ทดสอบพยายามตีโต้ให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดภายในเวลาที่กำหนด โดยต้องเป็นการตีโต้ที่ถูกต้องตามกติกา
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมาสาธิตการตีโต้ลูกอย่างง่ายครับผม การสาธิตนะครับจะเป็นการตีแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์ด้วยการจับเวลา1 นาทีครับผม
20 วิผ่าน 40 วิผ่าน 50 วิ อีก 5 วิ โอเค